อันนี้นะคะ ก็คือเราครูเนี่ยวาด layer ภูเขานะคะ อ่านี่ layer ภูเขานะคะ แล้วก็ layer น้ำทะเลนะคะ layer ต้นมะพร้าว layer ดวงอาทิตย์ แล้วก็อันนี้จะเป็น layer ทรายนะคะ อันนี้เป็น layer ทราย แต่ตอนนี้ครูซ่อนหมดนะคะ เหลือแต่ layer ภูเขาที่ครูยังไม่ซ่อนนะคะ นักเรียน อ่า layer ภูเขาที่ครูยังไม่ซ่อนนะคะ ต่อไปก็จะมาลงสีนะคะ อ่า สมมติครูจะลงสีน้ำตาลนะคะ ปึ๊บ layer ภูเขาเสร็จแล้วนะคะ เก็บไว้ก่อน ต่อไป layer น้ำทะเลนะคะ layer น้ำทะเลจะใช้เป็นแบบนี้ดีกว่านะคะ อืม น้ำทะเลก็แล้วแต่นักเรียนจะใช้น้ำทะเลสีอะไรนะคะ ตามที่ชอบเลยนะคะ อ่า ซ่อนอยู่นะคะ เปิดไว้ ตึ้นตึ้นตึ้น โอเค มันเป็นแบบนี้อยู่นะคะ เราก็ไปเปลี่ยนนิดนึง ส่วนสีตรงนี้ Layer น้ำทะเลนะคะ ต่อไป layer ต้นมะพร้าวนะคะ ซึ่งตอนนี้ครูปิดตาอยู่ก็เปิดตาออกนะคะ แล้วก็ ลงสีนะคะ อืม สีไปตึ้งตึ้งตึ้งอ่าโอเค ปิดตาก่อนนะคะ ต่อไปนี่เป็น layer ดินนะคะ เป็น layer ทรายนะคะ layer ทรายครูจะเอาเป็นสีสัก สี สีลีเป๊ะนะคะลีเป๊ะสีมันจะขาวๆนิดนึงอืมมานี้ อ่าโอเคต่อไปดวงอาทิตย์นะคะ สีแดงนะคะ ดวงอาทิตย์ เอ๊ะเหลืองกว่า ก็ตรงนี้เป็นสีแดง โอเคนะคะ แล้วก็เราก็มาเปิด layer กันนะคะตึง อ่า นี่เปิด layer นะคะ จะเห็นว่าเมื่อเปิด layer ปุ๊บนะคะ layer ทรายเนี่ยมันบังทุกคนนะคะ ดังนั้นครูจะเอา layer ทรายเนี่ยไว้ล่างสุดนะคะ ก็กดแช่เขานะคะ อ่า กดแช่เขานะคะ แล้วก็ layer อะไรบังอีกเอ่ย ดวงอาทิตย์เนี่ยบังภูเขานะคะ ดังนั้นครูก็จะเอา layer ภูเขาเนี่ย layer ดวงอาทิตย์นะคะ อยู่ใต้ layer ภูเขานะคะ ไหน layer ภูเขาอะ อ่า นี่ layer ภูเขา นี่ ประมาณนี้นะคะ อ่า ประมาณโอ้ย ทีนี้นะคะ layer background ของครูเนี่ยครูจะเอาเป็นสีฟ้านะคะ ครูจะเป็นสีฟ้าคือเป็นสีของท้องฟ้านะคะ เสร็จ นี่เรียบร้อยนะคะ เรียบร้อยแล้ว ก็ประมาณนี้นะคะ โอเค คาบนี้ให้นักเรียนเรียนรู้เรื่อง layer เป็นหลักนะคะ